วันนี้ฟังทงตัวใดทสี่หนึ่งตัวเดียวฮะสี่หนึ่งตัวเดียวก็ดีแล้วเขาให้เน้นเลยอ่ะสวัสดีครับเจ๊แพ้ครับหยิบซีถามนังหลายดิเนเมื่อไหร่เจ๊แพจะออกสักทีบอพูดแล้วหลวงคิดบอกเยิบซีเขาเม่หว่าเจ๊แพรหาเจ็ดเห็ดยื่คนละเปลี่ยนเจี๊ยว็หาเจ็บเห็ดเขาว่ามากเนาะ มากจ้ะโอ้มาไปยังเจแพ่สายรับทางไกลเนาะคือเก่าเนาะจ้าคือเกา่าคือเกา่าม่อนี่คือให้พี่น้องพ้นถาโดนพัแพ้ฝนตกฝนตกเมื่อใดก็ฝนตกฝนตก,ตก,ตกไปหากันเมื่อใดบ่ไปหากันเมื่อใดหัวนี่พี่สมบัติอ้นประมาณเขาตัวไหนเน้ะมาหัน,นเขาสามอราจวิ่งบ่วิ่งสามเขาว,วิ่งสามบ่ เราจะเร่งวิ่าางเนาะ, <c oughs> ะแต่เราจะคล้องกระถืงแน่เจ้าของอาดถือจะไหนเอาฝันฝันเห็นเพิ่นเพิ่นกะว่าอายุเพิ่นหกสิบห้จาจะคลองกัเลยว่าโอ๊ยนี่หกห้าผมเราไม่ซื้อหางหกมาตกเก่าล่ะสายแล้วทางไกลที่เพดจะว่าวันนี้ฝันเห็นเนด็กน้อยฝันเห็นเนด็กน้อยต้องงี้หนึ่นงสายแล้วทางไกล สายรับ J เจเพย์คอร์นานอวูบบนหนึ่บนมีกระดาษเอซี AC แล้วพี่น้องเราเขาก็อมีเดียโน่กระดุมเนาะเจเพย์พี่น้องครับคิคอมเมนต์มาละเมื่อไหร่เจแพยจะออก,ออกมมเมื่อไหร่เจแพยจะมามันแน่นไปพอรถตุลีได้แล้วใบใบเดีย<า>วใบหนึ่งวันร,รักซื้อรถตุลีก็ถ่ายละเต็มเลยซื้อไว้แล้วเหรวยู้าะเจแพยสายรับทางไก่วิ่ง,งล่านตัวเซ็นอะได้แล้วเนาะ

นักตัวไหนวิ่งอ่ะวิ่งเอาซีมกัมกซีมักซีเนาะเบติซีเนาะเน้นไปที่ซีด้วยนะ,ะวันนี้ขอให้แตก<ม>ปังกุเทียนะนะแต่เขาจะเรียนวิ่งไรกุเทียเดือนตุลาหนีวันที่สิบหกถือโรเตอรีตลไปไปอดเลยเด้หมดตัวเลขเป็ซื้อโรเตอรีไว้เน<ม>ี่ยตีกายนี่ก็ถือปีก้อนนี่ก็ถือตโเรเตอรีวันที่สิบหกถือถือดีเลยสามตัวนี่ไม่จะชุดจากหาง นีสองชุดสองหางสองชุดสองหางสองสองตัวเลยไม่จะชุดสี่ชุดสี่ชุดอ่ะสามตัวชุดแรกหนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่เนาะหนึ่งหกสี่แล้วพี่หนอนเด้อจดไปพร้อมกันหนึ่งหกสี่อ้าวสามหกศูนย์ สามหกศูนสาหศนอ่านี่คือสามตัวของแค่นี่แค่สองหางเท่านั้นนะหมวดนี้บอหลายตัวหลายหางได้เป็นเยอะก็เอาหลายครับเอาเน้นพวกโกมให้พี่น้องตัวไหนเน้นพวกโกมตัวไหนเจ๊ะหนึ่งหกสี่หนึ่งหสี่บอกอ่ วงกลมหนึ่งหกสีเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกลมนี่วงนีสีแดงกับสีดำนี่ละมาบัตรที่นี่อาวสองตัวสองตัวศูนยสามศูนย์หกะซาศูนย์สามสองตัวมิหางันไหมศหางศูนสามศอีกศูนย์หหก 0 6นหอ่ะสี่หนึ่งสี่หกสี่หนึ่งกับสี่หกหมายเลขตัวนี้นีเตัวนี่เตัวนี้อะไอสี่หนึ่งสี่หกก็จ้าสี่หนึกับสี่หกเลขอยู่ในนี้อยู่นเอเลขสองจานตัวสตัวตัวน้เน้นเน้นตัวไหเน้นสีกับสี่หกเเน้นสีกับสีอ่ะพี่นอง เแพรได้มาที่เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องติดขากันไล่ของเห็นกันเซวตามเจ๊แพรให้หน่อยตามเจ๊แพรให้หน่อยแต่ว่าศูนย์กับมัดศูนย์สองนะมัดศูนย์สองเนี่ถ้าศูนย์นะแต่ว่าเพิ่นไหม้ามันมันนี่ศูนย์สมัครแต่ว่าใจจะของมัดศูนย์สองใจจะมัดศูนย์สองเนี่ยเขียนได้แล้วมัดศูนย์สองศูนย์สองเพิ่มเติมให้พี่น้องด้วยอันนี้เพป็นมัด แต่เนไหมามันศูนย์สามก็ศูนหกแต่ว่าศูนย์ส,สแต่ว่าเจแพ้มีนมักศูนย์สองครับเอามักเก่งส่วนตัวเป็นบ่เมเอาศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อเจแพ้เป็นมักศูนย์สองจะแก้ดูไรไหมล่ลละม,มือบอกจะจบสิฟันแบบใดแต่ว่านี่ได้มาแล้วเออได้เก็ได้แล้วมจะแก้ดูไรเนาะแต่มือฟันเอ้มือเล็กจออกห้าันเป็นบอกกเอเอ หาเพื่อนฝันเพ่นบอกอีกบอกแนนคืองวดวันเนี่ยฟันห็นเพื่อนห้ไปวันกิดเพื่อนวันนี้เลยถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าอายุเพื่อนหกสิบหัอาก็เลยไปซื้อหกขาก็เลยซื้อหาหกเพราะว่ามันหกขาออกเร็วงวดที่เร็วน่ะครับก็เลยไปได้บอกเอฟซีเพราะว่ามันมือออกแล้วก็เลยบ่บ่ได้ให้เพื่อนบ่ได้ทุ่มมาบอกเพื่อนให้ออกอ่ะสวร์หพุ่นองบิ้งเดี๋ยวจ้าวันนี้เดี๋ยวจ้า ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายหลายๆมากกวัานี้จ้ามั่นใจเน้นบอเน้นสีค่ะเน้นสีเน้นสีเนาะเอาพี่น้องเด้อเอาสรุปสำหรับแนวทางของเจแพ์เด้อพี่น้องในวันที่16กันยายน2 5ง8นะครับสายรับทางไกลเจแพ์หรือว่าเจแพ์นะครับผนจะหายมาแล้ววิ่ง0กับ4ีเน้นไปที่4เนาะ เน้นไปที่4เด้ยพี่น้องเด้อเพราะว่าสุปีเคยถือเคยถือเงินตัวนีแล้วก็เลยครับสิบหกตุลาสามตัวเพิ่นมีคือสองจุดสองหางเนาะหนึ่งหก่กับสามหกศูนย์เน้นไปที่หนึ่งหก่นะครับส่วนสองตัวสองตัวนะครับไม่อูศูนย์สามศูนย์หก สีหนึ่งสีหกเพิ่มเติมเพิ่มเติม,ม,มคือเจพแย์มาศ<อ>ูนย์สองนะครับงบน้อยทุนน้อยประหยัดงบประหยัดงบนในกระเปา๋าก็คืออยู่ในวงกลมถนัเดเรือพี่น้องเด้อนะครับเอาไปจัดกันไปนะครับสําหรับแนวทางของเจพแพในงบวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาบันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับแนวทางของเจพแพ พี่น้องถามหากันหลายคอมเมนต์กันแซวซาอยู่เออเมืม่อไหรเ่เจ๊แพรจะมาสักทีตอบเอฟซีเลยฮะนี่อไรรักก็ไม่ได้ตอบกันบอ่อยังใครตอบเลยเพราะว่าเหล็กไปขั้เด่นเจ๊แพรเอฟซีอ้าววันนี้ฟันธง,งตัวใดซีหนึ่งตัวเดียวฮะซีหนึ่งตัวเดียวฟันธงซีหนึ่งตัวเดียวไปบนไปล่างไงเนาะล่าง ห <Huh? S 2> นักล่าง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 ,นางบนกระสือใบน้ำแน้โอเคอ่าโอเคครับขอบคุณเจเจแพงมากครับขอบคุณคับ,บ,คคบสวัสดีครับ